การบาย วิทยุ FlySky I6X นะครับว่าทำยังไง ตัวนี้จะเป็น Receive นะครับ FlySky I6X นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Receive ที่ มีหนวดกุ้ง2ตัว นะครับ B ทับ V VCC เนี่ยครับ เราเสียบไปที่ช่องหนึ่ง กดปุ่มดำค้างไว้นะครับ แล้วก็กดเปิด มัน สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องเอกสายหมุน ครับ วันนี้นะครับก็มาตามคำเรียกร้องนะครับของเพื่อนๆนะครับที่อยากจะให้ผมทำคลิป การบาย วิทยุ FlySky I6X นะครับว่าทำยังไง นะครับวิทยุตัวนี้เป็นวิทยุของผมเองนะครับที่เล่นกับเจ้าตัว Big Copter ที่อยู่ตรงข้างๆของผมตอนนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถูกใจนะครับซื้อมาเล่น แต่ก็ไม่ได้เล่นแทบทุกวันอะไรมากมายเอามาเล่นแค่ช่วงวันหยุดนะครับบินอยู่แถวหน้าบ้านอยู่แถว สนามบินอะไรอย่างเงี้ยก็แก๊กๆไปนะครับก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ ก็ว่าจะทำกล้องเป็น FPV แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับเพื่อนๆไม่มีเวลาเลยนะครับก็มัวแต่ซ่อมรถตัวเองอยู่นะครับก็มีปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟ อะไรอย่างเงี้ยก็แก๊กๆทำไปนะครับตอนนี้ก็ ตัว วัดอุณหภูมิน้ำก็เสียใช้มาหลายปีแล้วล่ะก็ถึงคราวของมันนะครับ ก็เลยเอาเจ้าตัว ที่ติดกับ Suzuki เนี่ยเอาไปใส่กับตัว Dimension นะครับก็ใช้งานอยู่เดี๋ยวผมจะสั่งใหม่เอามาใส่กับเจ้าตัว Suzuki อีกที ก็วนมาเรื่องของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็น Receive นะครับ FlySky I6X นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Receive ที่ มีหนวดกุ้ง2ตัว นะครับหนวดกุ้ง2ตัว บินได้ไกลนะครับบินได้ไกลส่วนวิทยุของผมได้ใช้เป็นตัวแบตเตอรี่2เซลล์นะครับอยู่ทางด้านหลังเอาไว้ต่อเข้ากับ ตัววิทยุนะครับไม่ต้องใช้ถ่าน4ก้อน2เซลล์ก็ประมาณ 7.4 โวลต์นะครับ 7.4 โวลต์ก็แปลงแบบนี้แหละง่ายๆนะครับก็ใช้ได้นาน นะครับ นี่ครับ ใช้ได้นานอันนี้ผมตั้งเป็น Big Copter เดี๋ยวผมจะบายกับ Receive เนี่ย ใช้กับ ใช้เป็นช่องที่2ช่องถัดไป นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพื่อนๆฟังก่อนนะว่าการบาย วิทยุเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเล่นลำแรกนะครับเป็นเครื่องบินปีก นะครับ ลำที่2เป็นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ลำที่3เป็น Big Copter หรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นโดรนยังไงก็ตาม นะครับ ถ้าเกิดว่า เรา bind receive ตัวแรก เพื่อนๆฟังดีๆนะ อย่าเพิ่งงงนะ เดี๋ยวผมจะงงก่อน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ อ่ะ สมมติอันนี้เป็นลำที่1 bind เข้ากับ receive เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือลำที่1นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนวิทยุเป็นลำที่2แล้วเราก็เปิด แล้วเราก็เปิดตัวนี้เสียบแบต มันจะไม่เจอกัน เพื่อนๆอย่าเพิ่งงงนะ ถ้าเป็นลำที่1คือบายทิ้งไว้แล้วเนี่ย ก็คือเล่นอยู่ปกติอะไรเงี้ย คือโอเคมันจะเจอกัน แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิทยุนะครับ เป็นลำที่2นะครับ มันจะไม่เจอ receive ตัวนี้ เพราะฉะนั้นมันจะล็อกไว้นะครับสำหรับช่องใดช่องหนึ่งนะครับ กับ receive ตัวนี้มันจะล็อกไว้เลยนะครับ ถ้าเราจะเล่นลำที่2เราก็ต้องมาบายเพิ่มในส่วนของลำที่2แล้วก็ receive ตัวที่2ประมาณนั้นนะครับ ก็ช่องไหน bind กับ receive ตัวไหน มันก็จะจำตัวนั้น ถ้าเราเปลี่ยนช่องอื่น มันจะไม่จำ receive ตัวนั้น เราต้องมา bind receive ตัวใหม่ ก็อย่างเข้าใจง่ายๆนะผมจะอธิบายฟังอีกทีนะ อันนี้คือลำที่1ส่วน receive ตัวนี้ก็จะมาบายเป็นลำที่2แต่ผมยังไม่ได้ใส่เครื่องบินยังไม่ได้ใส่อะไรนะ เดี๋ยววันนี้จะมาบายให้กับเพื่อนๆได้ดู อันนี้เป็นลำที่1นะครับ Big Copter นะครับ อันนี้ผมเซฟตั้งค่านู่นนี่นั่น เข้าคอมอะไรกับลำนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมจะมาใช้ receive อีกตัวหนึ่งเป็นลำที่2นะครับ ก็กดเมนูนะครับ เป็นรูปวิทยุนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาที่ model select แล้วก็เปลี่ยนจากโมเดล1ให้เป็นโมเดล2แล้วก็กด cancel ค้างไว้นะครับ มันก็จะจำ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นลำที่2เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งชื่อนะครับว่าเป็น model name นะครับตั้งเป็นว่าเครื่องบินปีกแล้วกัน ตั้งอย่าให้มันเหมือนกันเดี๋ยวจะงงนะครับ กับลำที่1 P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  L E N P L กดค้างไว้มันก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้สะกดผิดหรือเปล่านะ P L A N E นะครับ P L A N E E N E แล้วกันเอา ไม่รู้ผมสะกดผิดหรือเปล่านะ ถ้าผิดก็ขอประทานอภัยนะครับ สมมุติเราตั้งเสร็จแล้ว PIENEY อะไรสักอย่างนึงนั่นแหละสมมุติผมตั้งเสร็จแล้วนะครับนี่ตั้งเป็นชื่อนี้ แต่เพื่อนๆจะตั้งชื่ออื่นก็ได้นะ กด cancel ค้างไว้มันก็จะจำ พอเรากลับมาหน้าจอนะครับ ก็เนี่ยที่เราตั้งไว้ก็จะเป็นชื่อนี้ตามที่เราตั้งเลยนะครับทีนี้มาบายกันนะครับ อันดับแรกก็ปิดวิทยุก่อนนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาแบตใส่ รัดแน่นๆนะ ดึงสาย receive ออกมานะครับ เอาสายตัวเนี้ยนะเขาเรียกว่าสายบายนะครับ เสียบเข้าที่ B ทับ VCC ตัวนี้นะครับ มันจะมีบอกว่า B ทับ B ทับ V VCC เนี่ยครับ เราเสียบไปที่ช่องหนึ่ง ช่องนี้ แบบนี้นะครับ เราเสียบไปแบบนี้ก่อนนะครับ โอเค พอเสียบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เสียบเอาสายเนี่ยเสียบที่ช่องใดช่องหนึ่งก็ได้นะครับ ช่องนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆดูตามเลยนะ นี่นะฮะเสียบแบบนี้เลยทีนี้เราก็เสียบแบตนะครับ เสียบแบตสังเกตนะครับว่าไฟที่ receive มันจะกระพริบนะครับไฟจะกระพริบแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราหยิบวิทยุมา กดปุ่มดำค้างไว้นะครับ แล้วก็กดเปิด มันจะขึ้นว่า bind OK มันจะมีช่องตรงนี้2ช่องนะครับ ที่เป็น TX กับ RX นะครับ อันนี้คือ bind เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนของ receive เนี่ยจะขึ้นไฟสีแดงค้างแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นการ bind เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับนี่ครับ พอเรา bind เสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึงแบตออกนะครับ แล้วก็ดึงสาย bind ออกนะครับ ตอนนี้เราลองเช็คดูนะครับ เปิดปุ๊บ เป็นลำที่2แต่ว่ามันบินไม่ได้นะ มันต้องไปเข้าคอมเซตอีกทีหนึ่งนะครับ เสียบแบตนี่นะครับ ก็ขึ้นไฟสีแดง อันนี้คือ bind เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆพอจะทำได้ไหมครับไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีวิทยุ FlySky อยู่เนี่ยวิธีการบายก็ประมาณนี้นะครับก็คือ ที่ผมทำไปเสียบสายนะครับ เอาไฟเข้าแล้วก็กดปุ่มบายที่วิทยุแล้วกดเปิดฉะนั้นเองมันก็เจอกันแล้วนะครับ แต่พอเสร็จแล้วเนี่ยเราอย่าลืมเอาสายบายออกไปด้วยแล้วก็สายบายอ่ะเก็บไว้ให้ดีนะครับสายเนี่ย มันมีประโยชน์มากบางทีก็ บางคนก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ขว้างทิ้ง พอขว้างทิ้งไปแล้วก็ พอจะหาอีกทีก็หาไม่เจอ นะครับก็ ยังไงก็ฝากกับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่มาดูคลิปนี้แล้วนะครับก็ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปไหนอีกก็เม้นมาทางด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามแล้วก็มาทำให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวในคราวหน้านะครับ เห็นเพื่อนบอกว่าจะให้ผมบายกับวิทยุ Futaba นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า เดี๋ยวจะมาทำ บายนะครับบายกับวิทยุ Futaba ให้ดู แล้วก็ก่อนที่จะจากกันนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปคลิกผลิตภัณฑ์ทางด้านซ้ายของเพื่อนๆนะครับ ข้างในเนี่ยจะมีสินค้าให้เลือกมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะผูก ตะกร้าเกี่ยวกับเรื่องของวิทยุเหมือนเดิม FlySky I6X นะครับ ใครที่อยากจะได้วิทยุแบบนี้ นะครับ สามารถที่จะไปกดเลือกในผลิตภัณฑ์ทางด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็มี receive จำหน่ายด้วยนะครับ แล้วก็มีในพวกของพวกใบพัดโดรน ต่างๆนะครับ อันนี้จะ เป็น Big Copter ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจอยากได้แบบนี้นะ แบบพร้อมบินแบบนี้เลยติดต่อผมมาได้ นะครับ ผมจะหาให้กับเพื่อนๆได้ นะครับ ราคาก็แบ่งๆปันกันนะครับใครอยากจะมาเล่นแนวนี้นะ ทักมาได้ แต่ว่าในส่วนของ accessory ต่างๆเนี่ยก็ ติดต่อผ่านผมได้นะครับ แต่ถ้าเป็นใบพัด receive แบตเตอรี่อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะไปเลือกในผลิตภัณฑ์ได้ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ